สวัสดีสมาชิกช่อง YouTube รถไฟไทยการเดินทางนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมทางบางซื่อนะครับ ตรงหน้าเราเป็นรถจาก จี เอ นะครับที่ทำขบวนหกสามสองมานะครับ คุณเป็นใครครับเนี่ย
ผมเป็นข้างครับ
อ้าวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
ครับเลยมากับแอดมินฮะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวไปดูชุดขบวนกันดีกว่าครับ
เขารู้จักผมหรือยังพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เพื่อนๆครับถ้าได้ยินเสียงนี้ก็น่าจะรู้จักผมนะ จ่าบอลคนรักรถไฟทาง YouTube นะครับ
จัดไปครับ อันนี้ถัง Jazz Max นะครับ
จัดแม็กว่างครับ
วันนี้หกสามสองมาเร็วนะ ก็สภาพก็ เถื่อนมากนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวมาดู รถจักรที่มาสับเปลี่ยนนะครับน่าจะเป็นอันต้อมนะครับไม่ทราบหมายเลข ผมจะเรียกอันต้อมนะครับใครไม่พอใจก็เรื่องของคุณนะ
อันต้อมว่าง
อ่าผมเรียกอันต้อมแล้วมันสั้นดีนะ อันนี้หมายเลขอะไรครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองหกศูนย์สองห้า
หนึ่งสองหก
ถ้าผมดูไม่ผิดนะ
อ่าถัง สภาพก็เก่ามากนะครับ
อุ้ยลืมปิดแมส
ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ
อย่านะ ป้องกันโควิดสิบเก้า
โควิดไม่ค่อยกลัวครับกลัวไม่มีกินมากกว่าตอนนี้
สบายๆนะครับคลิปนี้นะ โอ้
ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับ หรือเปล่าวะ
ใช่หกโมงกว่าแล้วพี่
อ่า
กว่าแล้ว
อ๋ออะไรมาแล้วนะจากจะมาเปลี่ยนนี่ไง นี่ครับอันต้อมที่จะมาเปลี่ยนนะครับ
ออกเร็วไหมเนี่ย
สี่สองหนึ่งหนึ่งนะครับ
อ๋อ
พี่เจี๊ยบหรือเปล่าวะ
สุปกรณ์พี่สุปกรณ์หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เจี๊ยบไม่ว่าง
นี่นะครับจะมาเปลี่ยนขบวนหกสามสองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอน ต่อพ่วงกันนะครับ อ่าสวนกันแล้วนะครับสำหรับรถจากอันต้อมและ จี เอ นะครับ อันต้อมกลับไป กลับไปทำหกสามสองนะครับ จี เอ กลับลงรถจากบางซื่อนะครับ หลังจากที่มาจาก บึงพระนะครับ สี่ห้าสองสามนะครับ วันนี้บางซื่อก็ผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากคนน่าจะกลับกันมาหมดแล้วนะ เดี๋ยวมารอดู สี่สองหนึ่งหนึ่ง มาสับเปลี่ยน
บรรยากาศแสงสวย
มามาทำชุดหกสามสองต่อนะครับเดี๋ยวรอตรงนี้แหละ
บรรยากาศแสงสวยมาก
มาแล้วนะครับสี่สองหนึ่งหนึ่ง กำลังจะมาต่อพ่วงกับชุดขบวน เรียบร้อยนะครับ ผิดขั้นตอนนะครับสำหรับการต่อพ่วง น่าจะออกเลยนะครับขบวนหกสามสอง ขบวนเก้านะครับ เร่งรอบโคตรนานเลย ก็เป็นการทำลมนะครับ ใช้เวลาเกือบสามนาทีนะครับ สี่สองหนึ่งหนึ่งก็น่าจะได้เวลาใกล้จะออกแล้วนะครับขบวนหกสามสอง เดี๋ยวไปหามุมถ่ายก่อนนะครับ ก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับขบวนรถสินค้าที่หกสามสอง บึงพระแม่น้ำนะครับ วันนี้มาเร็วมากนะครับหกโมงกว่าก็ออกจากบางซื่อแล้วนะครับ วันนี้ชุดขบวนก็เป็นถังแจ๊สแม็กนะครับนำหน้ามา อันนี้น้องบอลนะครับผู้ชื่นชอบรถไฟนะครับ
นิ้วโคตรสวยเลย มาแล้วปตคดำครับมาแล้วครับ
อ้าว ไงงั้นน่ะ
เร่งแล้วเร่งแล้ว
ปิดท้ายด้วยบพหนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สองนะครับ ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับขบวนรถสินค้าที่หกสามสอง กับบรรยากาศยามเย็นที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ วันนี้ได้อันสตอมพิวสติ๊กหมายเลขสี่สองหนึ่งหนึ่งทำขบวนนะครับ
อันต้อมอันต้อม
อันต้อมนะฮะ
ถ้าไม่อันต้อมนี่ไม่ใช่พี่พลนะ
อันต้อมนะฮะ
<laughs> เป็นเอกลักษณ์มาก
ก็เหลือไว้แค่สถานีกลางบางซื่อนะครับเป็นฉากหลัง ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับมาพบกันสั้นๆ อ่ะขอน้องบอลสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าครับ มีอะไรฝากไหมครับ ฝากช่อง YouTube อะไรไหมครับฝากได้นะครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กำลังชมอยู่นะก็สามารถติดตามผมนะครับได้ที่ YouTube Channel นะครับชื่อจ่าบอลคนรักรถไฟนะก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่าครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ